กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสคุณอาร์มมณฑลชาญวิไกรและคุณเรมิรินทการเดชกำจรค่ะวันนี้สี่กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นมหาฤกษ์ฤกษ์งามดีอย่างยิ่งเลยที่คู่บ่าวสาวของเรานะคะจะได้เป็นทองผืนแผ่นเดียวกันซึ่งต้องบอกว่าสำหรับพิธีในช่วงเช้านะคะบ่าวสาวของเราคุณอาร์มแล้วก็คุณเรเนี่ยถือว่าได้เป็นสามีและก็ภรรยาที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไปเรียบร้อยแล้วไหนมีท่านผู้มีเกียรติท่านไหนที่ได้มีการเดินทางไปร่วมพิธีช่วงเช้าบ้างคะยกมือหน่อยค่ะมีไหมคะโอ้โหเต็มไปเลยอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาต่อสำหรับพิธีนะคะที่วันนี้ทางคุณอาร์มและคุณเรเวอร์ซิโนราอยากจะให้ทุกท่านที่มาร่วมในงานของเราวันนี้เนี่ยได้รับความอบอุ่นรวมถึงความรักและที่สำคัญเลยเป็นเส้นทางของคู่บ่าวสาวนะคะที่ได้มาเจอเจอกันก่อนที่จะได้เป็นสามีและก็ภรรยาได้เป็นครอบครัวเดียวกันในวันนี้ด้วยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะนะคะบลูสุดาทิพย์ศรีลซ้ายค่ะวันนี้รับหน้าที่ดำเนินการเป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้ค่ะเบื้องต้นไหนเดี๋ยวบลูขออยากทราบว่าไหนโต๊ะไหนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ ไหนเพื่อนเจ้าบ่าวโอ้โหมีหนึ่งโต๊ะไหนเพื่อนเจ้าสาวคะเพื่อนเจ้าสาวอยู่ด้านไหนเอ่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยต้อง